ถึงสักทีนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องวงกลม 1 หน่วยนะคะ วงกลม 1 หน่วยคืออะไร วงกลม 1 หน่วยก็คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด00นะคะ แล้วก็มีรัศมียาวเท่ากับ 1 หน่วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจากความสัมพันธ์นะคะ เราก็จะพบว่าถ้ารัศมีของเรามีค่าเท่ากับ 1 นะคะถ้ารัศมีของเรามีค่าเท่ากับ 1 หน่วยนะคะ เราก็จะได้จุดตัดแกน x นะคะ 2 จุดนะคะ และจุดตัดแกน y 2 จุดดังรูป จุดตัดแกน x ก็จะมีพิกัดเป็น 1 0 นะคะ และ -1 0 นะคะ จุดตัดแกน y ก็จะมีพิกัดเป็น 0 1 นะคะ และ 0 -1 นะคะ ความยาวของเส้นรอบวงนะคะ จากสูตรของเราก็คือ2 พาย r ใช่ไหมคะ แต่ r ในที่นี้นะคะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นหมายความว่าความยาวรอบวงกลมของวงกลม 1 หน่วยก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ แทนค่าไปเลยก็จะเป็น2 พายคูณ 1 นะคะ2 พายคูณ 1 นะคะ เท่ากับ2 พายนะคะ จากความสัมพันธ์ที่เราได้เรียนไป นะคะ เราจะพบว่านะคะ ถ้าสมมุติว่า ตรงนี้ความยาวส่วนโค้งนะคะ ที่ครูวัดไปเนี่ย ความยาวส่วนโค้งนะคะ ครูวัดไปเรื่อยๆเลย วัด 1 รอบเนี่ย ความยาวส่วนโค้งจากที่เราคำนวณได้เมื่อกี้มีค่าเท่ากับ2 พาย 2 พายหน่วย ใช่ไหมคะ ดังนั้นมุมที่รองรับความยาวส่วนโค้งนั้นนะคะ แปลว่ามุมรอบจุดตรงเนี้ย ก็จะมีค่าเท่ากับ2 พายเรเดียนด้วย นะคะ2 พายเรเดียน นะคะ จำไว้เลยนะคะ นักเรียนตรงนี้สำคัญมากๆก็คือ วงกลม 1 หน่วยเนี่ยนะคะ ความยาวของเส้นรอบรูปของเขาเนี่ยคือ2 พายหน่วย มุมที่จุดศูนย์กลางของเขารอบวงกลมเนี่ยนะคะ ก็จะเท่ากับ2 พายเรเดียนนะคะ ถ้านักเรียนทราบตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถวัดความยาวส่วนโค้งเนี่ยของวงกลม 1 หน่วย แล้วแบ่งออกเป็นส่วนๆที่เท่ากันได้ดังหัวข้อต่อไปที่ครูกำลังจะพูดถึงนะคะ ทั้งวงเนี่ยนะคะ นักเรียนยาวเท่าไหร่นะเมื่อกี้2 พายหน่วยนะคะ ทั้งวงเนี่ยยาว2 พายหน่วยใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าครูแบ่งออกเป็น4ส่วนก็คือเอา4ไปหารใช่ไหมคะ ก็เป็น2พายหาร4ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ พายส่วน2 นั่นหมายความว่าแต่ละส่วนตรงนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับ พายส่วน2หน่วย ความยาวส่วนโค้งนะ เท่ากับพายส่วน2หน่วย มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็จะเท่ากับพายส่วน2เรเดียนนะคะ ทีนี้ถ้าเราวัดไปอีกให้เป็นความยาว1ใน2ของวงกลมก็คือยังไง คือบวกเพิ่มเข้าไปตรงนี้อีกพายส่วน2 พายส่วน2บวกพายส่วน2ก็มีค่าเป็น พายนะคะ ถึงตรงนี้เป็นพายละ ถึงตรงนี้มีค่าเป็นพายละนะคะ บวกเพิ่มไปอีกพายส่วน2ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ พายบวกพายส่วน2เป็น3พายส่วน2นั่นเองนะคะ บวกเพิ่มมาจนถึงตรงนี้นะคะ บวกเพิ่มมาจนถึงตรงนี้นะคะ เป็น3พายส่วน2ดังนั้น3พายส่วน2เนี่ยนะคะ ก็บวกเพิ่มไปอีกเท่าไหร่คะ พายส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ2พายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวัดความยาวส่วนโค้ง แต่ว่าสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนสนใจก็คือจำไว้เลยนะคะว่าถ้าเราวัดความยาวส่วนโค้งเท่ากับพายส่วน2 มุมที่รองรับตรงนี้ก็จะเท่ากับพายส่วน2เรเดียน ถ้าเราวัดความยาวส่วนโค้งเท่ากับพายหน่วย มุมที่รองรับความยาวส่วนโค้งตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นพายเรเดียนนะคะ ทีนี้ เรามาดูข้อตกลงต่างๆ มันคือข้อสรุปที่ครูได้พูดไปทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ ค่าเซตาจะเขียนในรูปพายหรือตัวเลขก็ได้ ถ้าเราเขียนในรูปตัวเลขก็คือเป็นการแทนพายด้วย 3.14 16 จุดๆๆหรือจะเป็นค่าประมาณก็ได้นะคะ เวลาที่เราวัดความยาว ของเซตาหรือว่าขนาดของเซตาเนี่ย เราจะเริ่มวัดที่จุด 10 เสมอนะคะ ก็คือจุดนี้จุดตัดแกน x ฝั่งบวก ข้อ 3 ส่วนโค้งนะคะ ถ้าเราวัดทวนเข็มนาฬิกาก็คือวัดข้างบน เซตาจะเป็นบวก ถ้าเราวัดตามเข็มนาฬิกาก็คือวัดลงข้างล่าง เซตาจะติดลบนะคะ แล้วถ้าเท่ากับ0นี่คืออะไรก็คืออยู่กับที่ตรงนี้เลยนะคะ เซตาจะเท่ากับ0 เซตามีค่ามากกว่า2พายหรือ 6.2832 ได้ไหม ได้ก็อย่างที่ครูบอกว่าการวัดขนาดของมุมเนี่ยเราสามารถวัดเกิน1รอบได้นะคะ ข้อที่ 5 เมื่อกำหนดเซตามานะคะ เราจะหาความยาวนะคะ ของส่วนโค้งบนวงกลมนั้นได้เสมอ แล้วก็หาจุดสิ้นสุดของเซตาบนวงกลม1หน่วยได้เสมอนะคะ กล่าวได้ว่าเมื่อกำหนดเซตามาก็จะหาจุดสิ้นสุดของ PXY ได้ อันนี้จะเรียนในหัวข้อถัดไปนะคะ พิกัด ของจุดสิ้นสุดที่ทราบแน่นอนก็คือจุดตัดนะคะ 4 จุดนี้นะคะ คือ 1 0 ลบ 1 0 แล้วก็ 0 1 แล้วก็ 0 ลบ 1 นะคะ นี่คือสำหรับ วงกลม1หน่วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหัวข้อ coordinate ของจุดปลายส่วนโค้งบนวงกลม1หน่วยนะคะ coordinate คืออะไร coordinate ก็คือพิกัดนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของคู่อันดับนะคะ ในหัวข้อนี้เขาบอกว่าถ้าเรานะคะทราบพิกัดของจุดปลายของส่วนโค้งบนวงกลมเนี่ยนะคะ เราจะสามารถทราบความยาวส่วนโค้งนะคะ ซึ่งในที่นี้เขาให้เซตาเป็นความยาวส่วนโค้งของวงกลมนะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนอาจจะเห็นเซตาในรูปของความยาวส่วนโค้งก็ได้ หรือ ในรูปของ มุมที่รองรับส่วนโค้งก็ได้นะคะ เพราะในวงกลม 1 หน่วยเนี่ยขนาดของมุมเซตาเรเดียนนะคะจะเท่ากับขนาดของความยาวส่วนโค้งนะคะ จึงใช้ตัวแปรเดียวกันเป็นเซตาก็ได้นะคะ เช่นสำหรับข้อที่1เนี่ยนะคะ เราทราบว่า PXY ซึ่งก็คือจุดปลายของส่วนโค้งนี้นะคะ อยู่ใน quadrant ที่ 1 นักเรียนทราบเนาะว่านี่เรียกว่า quadrant ที่ 1 quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 3 quadrant ที่ 4 นะคะ ถ้าภาษาไทยก็คือใช้คำว่าจตุภาค อันนี้ PXY นะคะ จุดสิ้นสุดของส่วนโค้งอยู่ใน quadrant ที่ 1 นั่นหมายความว่านักเรียนจะสามารถบอกได้ว่าค่าเซตาซึ่งคือขนาดของมุมหรือความยาวส่วนโค้งเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากความรู้ที่ผ่านมาเรื่องการแบ่งวงกลม 1 หน่วยนะคะ นักเรียนจะทราบว่าณตำแหน่งตรงนี้ คือ 0 ตำแหน่งตรงนี้ ความยาวส่วนโค้งนะคะ เคลื่อนที่มาจนถึงตรงนี้ก็คือพายส่วน2นะคะพายส่วน2เคลื่อนที่มาเรื่อยๆจนถึงครึ่งวงกลมก็คือ พาย ส่วน2บวกพายส่วน2นั่นก็คือพายนะคะพายบวกพายส่วน2ก็จะเป็น3พายส่วน2นะคะ3พายส่วน2บวกพายส่วน2ณตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็น0หรือว่า2พายนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อแรกของเราเนี่ยจุดปลายคือ PXY อยู่ใน quadrant ที่ 1 ตรงนี้นะคะ เราจึงบอกได้ว่าเซตาของเราเนี่ยมากกว่า 0 แต่น้อยกว่าพายส่วน2นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เซตาคือความยาวส่วนโค้งก็ได้หรือมุมนะคะที่มีหน่วยเป็นเรเดียนตรงนี้ก็ได้นะคะ ข้อ 1 ได้ละ ไปดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อต่อไปนะคะเซตาของเราเป็นไงคะ เซตาของเรามีค่าเท่ากับ พายส่วน2พอดีนะคะ เพราะว่าจุดปลายนะคะของความยาวส่วนโค้งอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือค่าพายส่วน2นะคะ ข้อต่อไปนะคะ เซตาของเรานะคะ เคลื่อนที่มาจนถึง quadrant ที่2นะคะ PXY อยู่ใน quadrant ที่2 ดังนั้นเซตาจึงมีค่ามากกว่าพายส่วน2แต่น้อยกว่าพายใช่ไหมคะ ข้อต่อไปเซตาอยู่ณตำแหน่ง พิกัดจุดลบ10พอดีเซตาจึงมีค่าเท่ากับพายนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะเราวัดความยาวส่วนโค้งเคลื่อนที่มาจนถึง quadrant ที่3 PXY อยู่ใน quadrant ที่3นั่นหมายความว่าเซตาเกินพายมาแล้วนั่นคือมากกว่าพายแต่ยังไม่ถึง3พายส่วน2คือด้านล่างนะคะ ข้อต่อไปเซตาอยู่ณ ตำแหน่ง จุดปลายอยู่ณตำแหน่ง0ลบ1นั่นคือเซตาเท่ากับ3พายส่วน2นะคะ ข้อนี้เซตาของเราถูกวัดนะคะ ให้มี ความยาวนะคะ จนมาถึง quadrant ที่ 4 จุดปลายอยู่ใน quadrant ที่ 4 นั่นหมายความว่าเซตาของเรานะคะ มากกว่า 3 พายส่วน 2 แต่น้อยกว่าเท่าไหร่คะ 2 พายนะคะ และข้อสุดท้ายในการวัดแบบขึ้นข้างบนหรือทวนเข็มก็คือเซตาอยู่จุดนี้พอดีนะคะ วัด 1 รอบเซตาเท่ากับ 2 พายนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ครูได้ยกให้นักเรียนไปนะคะ เป็นการวัดขึ้นข้างบนหรือว่าทวนเข็มนักเรียนจะเห็นว่าเซตาเนี่ยถ้าเป็นขนาดของมุมที่มีหน่วยเป็นเรเดียนเนี่ยนะคะ ค่าของเขาก็จะเป็นบวก แต่ถ้าเราพูดถึงความยาวส่วนโค้ง ความยาวเนี่ยเป็นบวกอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นบวกทั้งคู่เลยสำหรับตัวอย่างด้านล่างนะคะ ครูเปลี่ยนการวัดนะคะ เป็นแบบลงข้างล่างหรือว่าวัดแบบตามเข็มนาฬิกานะคะ ดังนั้นนะคะ เซตาของเราเนี่ยถ้าเป็นความยาวส่วนโค้งเนี่ยเขาก็จะเป็นบวก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซตาแทนด้วยขนาดของมุมที่รองรับส่วนโค้งนะคะ เซตาก็คือจะติดลบเนาะ จะน้อยกว่า0 ดังนั้นตัวอย่างข้างล่างเนี่ยนะคะ ครูขอให้เซตาของครูเนี่ยแทนด้วยขนาดของมุมนะคะ เราจะได้ใส่เครื่องหมายติดลบได้นะคะ มาดูเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างรูปแรกเลยนะคะ เรามาดูก่อนว่าถ้าเราแบ่งวงกลม 1 หน่วยนะคะ ออกเป็น 4 ส่วนเนาะ แล้วทีนี้เราวัดแบบ ลงข้างล่างหรือว่าตามเข็มเนี่ย ค่าเซตาของเราเนี่ยนะคือมุมที่รองรับส่วนโค้ง ถ้าวัดมาจนถึงตรงเนี้ยนะคะ เขาจะมีค่าเป็นลบพายส่วน2นะคะ วัดต่อไปเรื่อยๆมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ ลบพายนะคะ วัดเพิ่มขึ้นไปอีกก็เป็นลบพายลบด้วย พายส่วน2นั่นก็คือเท่าไหร่คะ ลบ3พายส่วน2นะคะ ลบ3พายส่วน2ลบต่อไปอีกพายส่วน2ก็จะมีค่าเป็นลบ2พายนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะเขาให้ PXY อยู่ใน quadrant ที่4นะคะ จุดปลายอยู่ตรงนี้ ดังนั้นมุมที่รองรับส่วนโค้งหรือเซตาเนี่ยก็จะต้องมีขนาดเป็นไงคะ มีขนาดมากกว่าลบพายส่วน2นะคะ แต่น้อยกว่า0 ถ้าเราแทนด้วย ตัวเลขเนาะนักเรียนจะเห็นชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวครูแทนด้วยตัวเลขให้ดูนะคะ มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ลบ พายคือ180เป็นลบ90นะคะ เซตามากกว่าลบ90แต่น้อยกว่า0เห็นไหมคะ ข้อความนี้ก็จะเป็นจริงเนาะรูปต่อไปนะคะ เซตาของเรานะคะ อยู่ ณตำแหน่งนี้พอดี จุดปลายของเราอยู่ณตำแหน่งตรงนี้พอดีเลย นั่นหมายความว่าขนาดของมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับลบพายส่วน2นะคะ ข้อต่อไปนะคะ เราวัดความยาวส่วนโค้งมาอยู่ใน quadrant ที่ 3 PXY อยู่ใน quadrant ที่ 3 นะคะ ดังนั้นเซตาซึ่งแทนด้วยมุมที่รองรับส่วนโค้งสีฟ้านี้ ก็จะต้องมีค่ามากกว่าลบพายนะคะ แต่น้อยกว่า ลบพายส่วน2แทนตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะ จะได้ดูเข้าใจมากขึ้นเห็นไหมคะ เซตามันมากกว่าลบ180 ยิ่งติดลบมากยิ่งมีค่าน้อยเนาะ แต่น้อยกว่าลบเท่าไหร่คะ 90 นะคะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ความยาวส่วนโค้งของเราถูกวัดมาถึงตำแหน่งที่จุดสิ้นสุดของส่วนโค้งคือลบ10นะคะ ดังนั้นเซตาก็จะมีค่าเท่ากับ ลบพาย นะคะ ทีนี้ ข้อสุดยังไม่สุดท้ายเนาะ ข้อนี้อยู่ใน quadrant ที่ 2 นะคะ เซตาของเราจะมีค่ามากกว่าลบ3พายส่วน2ใช่ไหมคะ แต่น้อยกว่าลบพายนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจุดปลายส่วนโค้งนะคะ อยู่ที่ตำแหน่ง P01 พอดีนะคะ นั่นหมายความว่าเซตานะคะ มีค่าเท่ากับลบ3พายส่วน2ค่ะ ทีนี้ทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกให้เนี่ย มันเป็นการวัดนะคะ ที่เป็นไงคะ 1 รอบพอดี ทีนี้ถ้าครูจะเพิ่มโจทย์ให้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนดูรูปนี้ก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าครูวัด เกิน 1 รอบไปละ แล้วมาอยู่ตำแหน่งนี้พอดี ให้เซตาคือ ขนาดของมุมที่รองรับส่วนโค้งแล้วกันนะคะ เส้นสีน้ำเงินเซตาของครูก็จะเป็นยังไงคะ เป็นไงเอ่ย 1 รอบนี่คือเท่าไหร่ 2 พาย 2 พายบวกด้วยพายส่วน2นะคะ 2 พายบวกด้วยพายส่วน2ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 5 พายส่วน2นะคะ 5 พายส่วน2 ตรงนี้ก็คือ 3 พาย ดังนั้นเซตาของครูก็จะมีค่ามากกว่า 5 พายส่วน2นะคะ แต่น้อยกว่า เท่าไหร่ 3 พายนั่นเอง เห็นไหมคะ เวลาที่เราวัดเนี่ยเราสามารถวัดเกิน1รอบได้ นะคะ สำหรับตารางนี้นะคะ ก็เป็นการสรุปว่าถ้าเราทราบว่าค่าของเซตาเนี่ยนะคะ มีค่าอยู่ในช่วงใดนะคะ หรือ PXY เนี่ยคือพิกัดของจุดปลายของส่วนโค้งเนี่ยนะคะ อยู่ใน quadrant ใด เราก็จะสามารถบอกเครื่องหมายของค่า x ค่า y ได้นะคะ อย่างเช่นข้อที่1นะคะ ข้อที่1เนี่ย ทวนนิดนึง ตรงนี้คือ0นะคะ ตรงนี้พายส่วน2 แล้วก็พาย 3 พายส่วน2นะคะ เขาให้ค่าของเซตามาว่าอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 นั่นก็หมายความว่าอยู่ใน quadrant ที่ 1 นะคะ ค่าของ quadrant ที่ 1 ก็คือ x เป็นบวก y เป็นบวก ข้อที่ 2 นะคะ เซตาของเรามากกว่าพายส่วน 2 นะคะ แต่น้อยกว่าพายนะคะ นั่นก็หมายความว่าอยู่ quadrant ที่ 2 นะคะ ค่าของเครื่องหมาย x ก็จะเป็นลบ y บวกนะคะ ข้อที่ 3มากกว่าพายแต่น้อยกว่า3พายส่วน 2 ก็คือ quadrant ที่ 3 นะคะ x ลบ y ลบนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ มากกว่า3พายส่วน 2 นะคะ แต่น้อยกว่า2พายก็คือ quadrant ที่ 4 x บวกนะคะ y ลบนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ เป็นการวัดแบบลงข้างล่างหรือว่าตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ วัดแบบตามเข็มนาฬิกาเราเขียนรูปทบทวนนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะเริ่มที่ 0 ข้างล่างก็จะเป็นลบพายส่วน 2 นะคะ วัดไปอีกก็เป็นลบพายลบ3พายส่วน 2 อันนี้ก็เป็นลบ2พายนะคะ ดังนั้นข้อที่ 5 นะคะ มากกว่า ลบพายส่วน 2 แต่น้อยกว่า 0 ก็อยู่ตำแหน่งนี้ก็คือ quadrant ที่ 4 นะคะ x บวก y ลบนะคะ ข้อต่อไปนะคะ มากกว่าลบพายแต่น้อยกว่าลบพายส่วน 2 มากกว่าลบพายแต่น้อยกว่าลบพายส่วน 2 อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ก็คือ quadrant ที่เท่าไหร่คะ quadrant ที่ 3 x ลบ y ลบนะคะ ข้อต่อไป มากกว่า3พายส่วน 2 นะคะ มากกว่า3พายส่วน 2 แต่น้อยกว่าลบพายนะคะ มากกว่าลบ3พายส่วน 2 แต่น้อยกว่าลบพาย quadrant ที่ 2 นะคะ x ลบ y บวกนะคะ ข้อสุดท้ายมากกว่าลบ2พายอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ แต่น้อยกว่าลบ3พายส่วน 2 นะคะ quadrant ที่ 1 x บวก y บวกนั่นเองนะคะ ทีนี้หัวข้อต่อไปคือถ้าเราวัดความยาวส่วนโค้งของวงกลมนะคะ เกิน 1 รอบนะคะ coordinate หรือว่าพิกัดของจุดปลายของส่วนโค้งนะคะ ที่ควรทราบมีดังนี้นะคะ ก็คืออันแรกเลยนะคะ ก็คือ พิกัดของจุดปลายของความยาวส่วนโค้งนะคะ มีค่าเท่ากับ 10 10 ก็คือตรงนี้ค่ะนักเรียน 10 อยู่ตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเราก็จะทราบเซตาด้วย ซึ่งเซตาของเราก็คือจะเริ่มเป็น 0 เมื่อยังไม่ได้วัด ถ้าวัด 1 รอบนะคะ นักเรียนวัด 1 รอบก็จะเป็น2พายนะคะ วัดต่อไปอีกเป็น 2 รอบนะคะ ก็จะเป็น4พายนะคะ วัดต่อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น6พาย พูดได้ว่าเมื่อพิกัดนะคะ ของ จุดปลายของส่วนโค้งนะคะ อยู่ที่จุด 10 แล้วก็นะคะ เซตาของเราซึ่งคือความยาวส่วนโค้งหรือมุมที่รองรับส่วนโค้งนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ 0 2 พาย 4 พาย 6 พาย หรือพูดง่ายๆก็คือคู่พายนั่นเองนะคะ ทีนี้ ข้อที่2นะคะก็คือพิกัดของจุดปลายส่วนโค้งอยู่ที่จุด 01 01 คือณตำแหน่งนี้นะคะนักเรียนเราจะแบ่งออกเป็น2แบบคือวัดทวนเข็มกับวัดตามเข็มนะคะซึ่งถ้าเราวัดทวนเข็มคือวัดขึ้นข้างบนนะคะมุมแรกนะคะที่เราจะได้ก็คือเซตาจะมีค่าเท่ากับ พายส่วน2นะคะถ้าวัดเกิน1รอบนะคะก็คือบวกเข้าไปอีก2พายตรงนี้ค่ะบวกเข้าไปอีก2พายก็จะกลายเป็น5พายส่วน2วัดบวกเพิ่มเข้าไปอีก1รอบนะคะก็จะบวกเข้าไปอีก2พายนะคะ5พายส่วน2บวก2พายก็เป็น9พายส่วน2นะคะทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะถ้าสมมุติว่าครูเปลี่ยนการวัดนะคะนักเรียนเป็นการวัดแบบตามเข็มหรือลงข้างล่างนะคะมุมแรกที่เราจะเจอนะคะก็คืออันนี้เป็นลบพายส่วน2ลบพายตรงนี้คือเท่าไหร่คะลบ3พายส่วน2นะคะลบ3พายส่วน2ถ้าเราวัดไปอีกเกิน1รอบนะคะแล้วมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะตรงนี้ก็จะลบ3พายส่วน2นะคะลบ2พายก็จะได้เป็นลบ7พายส่วน2นะคะวัดต่อไปอีกเกิน1รอบแล้วมาหยุดที่ตำแหน่งเดิมก็คือลบ7พายส่วน2ลบได้2พายนะคะลบด้วย2พายก็จะเป็นลบ11พายส่วน2นะคะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะต่อไปนะคะถ้าสมมุติว่าจุดปลายส่วนโค้งของเรานะคะอยู่ที่จุดลบ10อยู่ที่จุดลบ10ซึ่งก็คือตรงนี้นะคะก็จะแบ่งการวัดออกเป็น2แบบอีกเช่นเคยถ้าครูวัดขึ้นข้างบนนะคะคือทวนเข็มนะคะเซตาของเราตัวแรกที่เราเจอก็จะเป็นพายนะคะถ้าวัดเกิน1รอบก็เป็นพายบวกด้วย2พายนะคะก็จะเป็น3พายนะคะวัดเกินไปอีก1รอบแล้วมาอยู่ที่เดิมก็เป็น3พายบวก2พายนะคะก็เป็น5พายแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือพูดง่ายๆว่าคี่พายนั่นเองนะคะทีนี้ครูเปลี่ยนการวัดเป็นลงข้างล่างหรือตามเข็มนะคะเซตาที่เราเจอเซตาตัวแรกเลยก็จะเป็นลบพายนะคะต่อไปวัดเกิน1รอบก็จะเป็นเท่าไหร่คะลบพายลบ2พายแล้วก็ลบ3พายนะคะลบ3พายตรงนี้ลบ4พายมาอยู่ที่เดิมเป็นลบ5พายต่อไปก็ลบ7พายนั่นเองไปได้เรื่อยๆนะคะทีนี้มาดูต่อกันนะคะข้อที่4นะคะถ้าจุดปลายของส่วนโค้งของเรามีพิกัดเป็น0ลบ1นะคะ0ลบ1อยู่ตรงนี้นะคะถ้าครูวัดแบบ ทวนเข็มนะคะ ตัวแรกที่เราจะเจอคือเซตาของเราจะมีค่าเท่ากับ3พายส่วน2ใช่ไหมคะ ตัวต่อไปวัดเกิน1รอบก็เป็น3พายส่วน2นะคะ ถ้าจะนับก็ได้นะตรงนี้3พายส่วน2 4พายส่วน2 5พายส่วน2 6พายส่วน2ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ7พายส่วน2นะคะ7พายส่วน2วัดต่อไปอีก8พายส่วน2 9พายส่วน2 10พายส่วน2เป็นเท่าไหร่คะ11พายส่วน2นั่นคือบวกไปทีละ2พายนั่นเองเราให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ นี่คือวัดแบบ ขึ้นข้างบนหรือว่าทวนเข็มนะคะ ทีนี้เรามาวัดแบบตามเข็มกันนะคะ ตามเข็มลงข้างล่าง มุมแรกที่จะมีพิกัดเป็น0ลบ1ก็ที่เราเจอก็คือเซตาจะมีค่าเท่ากับลบพายส่วน2นะคะ นับก็ได้ ลบพายส่วน2อันนี้ลบ2พายส่วน2ลบ3พายส่วน2ลบ4พายส่วน2ตรงนี้เป็นลบ5พายส่วน2นะคะ วัดต่อไปอีกนะคะลบ6พายส่วน2ลบ7พายส่วน2ลบ8พายส่วน2ลบ9พายส่วน2นะคะลบ9พาย2ไปได้เรื่อยๆนะคะ